สวัสดีครับ ผมดิวโดนะครับ และในคลิปนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งจะเข้ามาเมื่อวาน <laughs> คลิปนี้ควรจะทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่า ง่วงครับ กิจกรรมนะครับเข้ามาในวันที่ 412 ของเซิร์ฟนะของผมนะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าของคนอื่นอาจจะโดน delay บ้างหรือโดนอะไรบ้างก็เรื่องของเขาไปแต่ว่าของผมเข้ามาวันที่ 412 ครับ ซึ่งก็คือกิจกรรมตัวเยว่หัวส่องจันทร์ครับรอบที่ 3 <laughs> โดยรางวัลนะครับก็อาจจะเห็นได้เลยชัดๆเลยว่าเป็น EXP ครับก็ค่อนข้างจะดีนะ ผมยังเลเวล78 อยู่เดี๋ยวผมก็น่าจะ 79 ไวขึ้นแล้ว ได้มาตรงนี้ก็คือทั้งหมด 50,000 60,000 ครับขออภัย อันนี้คำนวณแบบรวดเร็วไปหน่อย แล้วก็ในนี้นะครับจะมีซื้อของครบ 4 ครั้งก็ได้อีกในส่วนของตัวนี้ 60,000 ได้มาเป็นทั้งหมด 120,000 แล้วก็มีในส่วนของตัวนี้ชีพจรไอ้ฝึกยุทธนี่ได้ 4,000 ต่อรอบครับ ซึ่ง EXP เบิ่มๆเลยครับ ยังไงผมว่าผมน่าจะ 49 เลยวันแน่นอน แต่ 49 ไปก็ไม่มีของไว้ทำส่วนนอกอยู่ดี แต่ว่าขึ้นมาก็ดีครับ ผมอยากใส่ส่วนนอกชิ้นที่ 3 พอดี เพราะว่าดวงไม่ดีครับ ปีกเปิดไม่ออกส่วนนอกส่วนใหม่ แล้วก็ประลองตรงนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมรอบที่ 3 นะครับ เดี๋ยวไว้รอวันเข้ามาก็ค่อยๆ เดี๋ยวค่อยให้ดูทีมแล้วกัน ส่วนตั้งฝึกจิตครับ อันนี้ก็ easy ครับ มันใช้ทีมเราเองในการผ่านครับ ดังนั้นแล้วผมทุบทีเดียวก็หายแล้วครับ ไม่ปีกกับค้อนของผม ดังนั้นอาจจะแนะนำยากไปหน่อย แต่ก็มีให้คนอื่นให้ดูอยู่แล้วครับ สามารถกดดูได้ว่าเพื่อนคนอื่นเขาใช้ทีมไหนผ่านนะครับ ในส่วนตรงนี้ ซึ่งวันนี้นะครับก็ไม่ได้มีแค่กิจกรรมของผมเอง มีคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนๆในช่องเราเนี่ยแหละ เขาก็ส่งมาว่ากิจกรรมของเซิร์ฟเขาก็จะมีในส่วนของตัว ถังเฉินเข้านะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าถังเฉินน่ะเป็นรอบที่2หรือรอบที่3ครับ เพราะของผมอะถังเฉินรอบที่2รู้สึกจะผ่านไปแล้ว ไอ้รอบที่ผมไม่ได้ทำคลิป แล้วก็บอกไปว่าผมลืมลงในส่วนของไอ้เนี่ยมันจะมีคล้ายๆกับฝึกชีพจรยุทธตรงนี้ ผมลืมวันนั้นของถังเฉินไปครับ ซึ่งก็คือไม่ต่างกันครับ เดี๋ยวรอบนี้ผมน่าจะลงอะเพราะว่าไม่อยากพลาด EXP ซึ่งตรงนี้ก็ดีหน่อยครับที่มีม้าน้ำกับนาลีให้ลุ้น แต่ก็ลุ้นอยู่ดีครับไม่ใช่เลือกครับ <laughs> แล้วก็เพชร616 เม็ดครับ อิ่มๆเลยเพชร แล้วตรงนี้ได้เพชรอีกค่อนข้างจะเยอะแยะครับ เพชรเต็มไปหมดเลย ซึ่งตั๋วก็ค่อนข้างจะเยอะล้น เรียกได้ว่าตอนนี้นะครับผมว่าผมน่าจะกลับไป 400 น่าจะประมาณ 300 ทันอยู่ก็คือ 300 แล้วก็ ประมาณ 370 ผมก็พอใจแล้ว จริงๆ ไม่ใช่สิ 270 ผมก็พอใจแล้ว น่าจะจั่วปีปีตรงทันสำหรับ SP นะสิ้นเดือนเนี่ยคาดเดาน่าจะเป็นปีปีตรงแหละ แต่ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงแค่นี้แหละครับ ให้ดูว่ามีกิจกรรมใหม่จะกำลังจะจ่อเข้ามานะครับ ลืมให้ดูส่วนในส่วนแพ็คว่าจะมีอะไรบ้างจะได้รู้ล่วงหน้าครับ มันไม่มีอะไรหรอกจริงๆแล้ว แต่ที่ผมดู อันนี้จะเป็น 400 เพชรนะครับที่ผมซื้อไว้ ก็มีตั๋ว 5 ใบ ไม่ใช่ 400 ไอตัวนี้ 500 500 เพชร 500 เพชรนะครับ ได้ส่วนของตัว 5 ใบ กระดูกไอ้พวกนี้ก็เยอะดี ก็ถือว่าเอาไปตีบวกได้อยู่ ก็ผ่าตั้งผมดีไม่เป็นไรช่างของมัน แล้วก็ 19 บาทครับ ได้ตรงนี้ 99 บาท 219 แล้วก็ 329 500ตีไป600แล้วกัน 1,200อ่ะ1,100ก็ได้1,100มัน20 2,300ประมาณนี้ครับ2,300นี่ไม่มีในส่วนของไอ้ตั๋วกาชาให้แล้วก็คือ ตั๋วกาชาหายตั้งแต่ขั้น500แล้ว แต่ว่าก็ได้ส่วนตัวชีพจรมาถ้าใครอยากได้ชีพจรแบบเซียนชีพจรก็จัดครับ จะมีบอกอยู่นะครับอันไหนเป็นรายวันอันไหนเป็นซื้อครั้งเดียวนะครับซื้อครั้งเดียวจะไม่มีคำว่ารายวันครับดูง่ายๆแค่นี้แล้วกันส่วนของรางวัลก็อย่างที่เห็นเลยครับอันนี้ก็มันเป็นหัวทั่วไปครับมันไม่ใช่หัว SP นะเป็นแค่ SSR สีแดงก็คือผสมระหว่างสาย2กับสาย1ครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ ซื้อของครบมันก็ได้ของพวกนี้ได้รับไอเทมนะอ่ะผมให้ดูคร่าวๆ มาสวัสดีครับ ผมดิวโดอีกรอบนะครับก็คือเหมือนกันเลยอันนี้ผมคลิปช่วงแรกผมอัดเก็บไว้ตั้งแต่วันแรกที่กิจไม่แน่ใจว่าวันแรกหรือวันที่2ที่กิจกรรมเข้านะครับ ดังนั้นนะครับก็คือในส่วนของตรงนี้ผมจะอัดเพิ่มเติมให้เป็นรวบรวมไปเลยจะได้คลิปมีข้อมูลครบถ้วนไปเลย ในส่วนของตัวนี้นะครับประลองเดือดนะครับหรือคือลง22ชั้นนะครับว่าผมใช้ทีมอะไรยังไงสำหรับทีมผมนะครับจริงๆมันทำ50 วิได้ตั้งนานแล้วแต่ผมแบบขี้เกียจ เลยไม่ได้ทำนะครับทีมที่ผมใช้นะครับจะเป็นทีมนี้เลยนะครับแนะนำนะครับถ้าเกิดคุณอยากจะออกก่อนมอนในส่วนของ wave แรกๆแค่ wave แรกๆนะ wave หลังๆไม่นับนะครับ ให้ทุกตัวละครของคุณเกิน speed 175ครับของเซิร์ฟผมเป็นอย่างนี้ ของเขตผมนะใช้ของเขตผมดีกว่า แล้วก็ปีปิตงครับจะเป็นตัว damage ของเราแหวนอะไรก็คือสำคัญของปีปิตงอยู่ที่แหวน2ครับ แหวน3แหวนตีปกติเป็นสาย2เพื่อจะตีหมู่ครับเอามา combo กับเสือ เสือที่เราจะใช้นะครับเป็น skill 1สาย2 2 1 2อันนี้สำคัญเหมือนกันครับตีปกติเพราะว่ามันจะมีบาง wave ที่เราปีปิตงตีไม่ตายต้องให้เสือออกไปช่วยตะปบซ้ำครับแล้วก็จะมี wave สุดท้ายครับที่เสือกับปีปิตงช่วยแล้วก็ยังไม่ตายดังนั้นเอาแมวมาช่วยอีกทีหนึ่งก็จะกลายเป็นแมวสาย2อีกที ในส่วนของปอครับใส่มา2แล้วแต่ครับแต่ว่าแหวน1สำคัญครับสาย1สายเป็นสาย1เลยแล้วก็แนะนำนะครับสาย2เป็นใส่แหวนนี้ดีกว่าเพราะว่า มอนมันไม่ได้โดนสาบครับดังนั้นแล้วก็ ใส่เป็น buff ที่ทีมเราดีกว่าให้ได้ ATK ไปแล้วก็ตัวนี้เป็นสาดน้ำสำคัญที่ wave 17เพราะว่ามอนจะไวกว่าเราแบบบังคับไวกว่าเลยถังรับครับถังรับใส่เป็นลูกปลายส่วนอันนี้แล้วแต่คุณเลยจะใส่อะไรเพราะว่าเอามายิงแค่4 turn อยู่แล้วมันไม่ได้ turn เล่นถังรับอยู่แล้วครับ ปักเป้าครับสำคัญแค่แหวน4แล้วก็ผมเป็นไม่ได้ก็ถอดแหวน2ทิ้งดีกว่า เพราะว่าแหวน2นะครับมัน มี passive อะแล้วแบบเวลาเด้ง passive อะไรเงี้ยค่อนข้างน่ารำคาญครับผมเลยถอดทิ้ง แล้วก็ในส่วนของตัวกระดูกสำคัญที่แหวนหัวด้วยนะครับถ้าเกิดคุณจะตายก็ใส่เต็มตัวก็ได้อันนี้ผม nerf ลงมาเพื่อให้ลดเอฟเฟกต์อะไรบางอย่างเผื่อมันจะไวขึ้น ทีนี้ไวสุดประมาณ50วินะครับไม่แน่ใจว่า49วิทำได้หรือเปล่า เปิดมานะครับ ปีปิโต้งทำการตีตัวกลางไปเลยให้เสือออกไปข่วนให้มันตายให้มากที่สุดนะครับจากนั้นนะครับ turn ที่2ปักเป้านะครับแจกเกตให้มาไอเสือ เทอร์นี้ครับปอจะสาดน้ำก็ได้นะครับหรือว่าจะทำยังไงก็ได้แต่ผมว่า ผมตีปกติไปดีกว่า จากนั้นเอาถังรับยิงลูกปลายเอา เพราะว่า2ตัวหลังยังไม่ต้องเล่นใน turn นี้ turn ต่อไปนะครับก็จะได้เล่นก่อนมอนอยู่ดีคุณสามารถเช็คได้นะครับว่าออกก่อนจริงหรือเปล่ากด1ทีปุ๊บทางขวามือโอเคผมก็ออกก่อนมอน turn นี้ผมต้องการเล่นนะครับดังนั้นผมจึงใช้ skill 2เพื่อให้มอนตายน้อยที่สุดครับ จากนั้นครับม้าน้ำใส่โล่ ไม่ใช่ม้าน้ำสิ ไอ้ปักเป้าใส่โล่ครับแล้วก็แมวครับแปะในส่วนของตัวนี้ปักปีปิโต้ง จากนั้นครับเสือทำการบันทึก damage เลย แล้วก็ทำการ auto ได้เลยนะครับเกมนี้2ตัวหน้าครับตั้งตีปกติทิ้งไว้ในส่วนของตัวเปาะปีปิโต้งกับในส่วนของตัวปักเป้าทำไมถึงได้ตั้งอย่างนี้นะครับเดี๋ยวคอยดูในส่วนของตัวปีปิโต้งของออกไปทีนะครับจะมี damage ขาวห้อย อันนี้คือมันตายแล้วเพราะว่า damage แรงเฉยแต่ถ้าเกิดตัวไหนที่ไม่ตายนะครับจะเห็น damage ขาวห้อยไว้เลย อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตายเพราะอะไรนะครับการระเบิดครั้งนี้ผมไม่รู้เรื่องจริงๆน่าจะเป็นผลของดวงดาวหรือว่ากระดูกสักชิ้นของผม นี่เห็นไหมจะมี damage ขาวห้อยครับถ้าเกิดเราฆ่าไม่ตาย เพราะว่ามันมีในส่วนของตัวบันทึก damage ครับทุกครั้งที่เพื่อนตีปกติเสือมันจะเอา damage ที่บันทึกไว้ครับที่ skill เนี้ยใช้งานไปครับ ไปเป็น damage ของเพื่อนเราห้อยไว้ ซึ่งถ้าตีหมู่ก็ห้อยหมู่เลยครับทุกตัวโดนหมด นี่คือข้อดีของบันทึกเสือครับเลยเอามาใช้อย่างนี้ โอเค พอ wave ที่10นะครับเมื่อกี้ผมตายไปโอเคภาพตัดเล็กน้อยภาพตัดเล็กน้อย โดย wave ที่สำคัญนะครับคือ wave ที่10นะครับตรงนี้ทำการล็อกหัวในส่วนของตัวหลงหลงไว้เลยเพราะว่าหลงหลงมี buff กันตายครับแหวน2สาย1ดังนั้นต้องให้เสือออกมาช่วยตีซ้ำ ชั้นนี้นะครับทำการยิงลูกปลายไปเลยถ้าเกิดใครใส่มาแบบผมซึ่งหลายๆคนเขาน่าจะใช้กันอย่างนี้แหละเพราะว่ามันไวกว่าเดิม ลูกปลายแอนิเมชันไวกว่าปีปีตรงเอาไปตีปกตินะครับดังนั้นเขาเลยเอามาใช้ยิงกันยาวๆ จากนั้นพอ wave ปู่พิษนะครับอย่าลืมนะครับ อย่าลืม ผมจะบอกว่าอย่าลืมก็คืออย่าลืมติ๊กลูกไฟไว้ไม่งั้นไม่รู้ว่ามันจะออกไปตามตีหรือเปล่าเสือเนี่ย กระตุกเล็กน้อยนะครับเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้ผมน่าจะเพราะ OBS อัด ก็ติ๊กลูกไฟครับสักลูกหนึ่งเอาไปตี เสือช่วย ปักเป้าตีเสือช่วย อันนี้บังคับมอนมันไวกว่าเราอยู่แล้วครับชั้นนี้ดังนั้นแล้วก็ตัวที่เก็บงานคือนี่ ปอครับ ถ้าปอใครไม่โหดพอเก็บไม่ได้นะครับผมบอกไปก่อน ก็จิ้มไปยาวๆแล้วครับตอนนี้ก็ยันจบเกมได้เลย เพราะว่า damage ขาวห้อยไว้เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็อาจจะช้าตรงติดพิษสักหน่อย ผมก็ได้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแก้ยังไง ถ้าเกิดมันกระตุกบับพิษเนี่ยตัวเนี้ย อะไรก็ได้จะตายก็ได้ครับ อะไรจะตายก็ได้ ขอแค่อย่างเดียวครับ เสือกับแมวอย่าตาย ต่อไปครับตัวสุดท้ายที่สำคัญที่สุดครับ หลงหลงครับ ติ๊กด้วย เพราะว่า2ตัวนี้จะออกมาช่วยตีครับ จบครับ เห็นไหมครับ เสือกับแมวมันออกไปทั้งคู่ ก็คือถ้าเกิดมันตายตั้งแต่เสือมันก็คือจบไปแล้วครับ แต่ว่าเห็นแมวออกไปช่วยก็คือแน่นอนครับ damage เราไม่พอแน่ๆ ดังนั้นนะครับ ผมจะแนะนำอย่างนี้แล้วกัน ทีมที่ว่าไป ในส่วนของตัว 44 วิของเวียดนามผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ว่าเขาเล่นโปรแกรมอะไรหรือเปล่า เพราะว่า สังเกตได้เลยครับ 40 วิขึ้นที่ต่ำกว่า 50 วิครับ มีแต่เวียดนาม ผมก็เลยสงสัยว่าเขาเล่นผ่านโปรแกรมอะไรหรือเปล่า เพราะว่าเนี่ยทีมเราอะทีมไทยเราคนไทยเราน่าจะก๊อปทีมกันเรียบร้อยแล้ว แต่ปัญหาเดียวคือทำไวได้ไม่เท่าครับ ดังนั้นแล้วถ้าใครรู้สาเหตุการทำ 44 วิของชาวเวียดนามก็บอกด้วยนะครับ เรื่องปิง ผมว่าเรื่องปิงเนี่ยมีผลก็จริง แต่มันไม่น่าไวต่างกันขนาด 6 วิได้ ดังนั้นผมเดาว่าน่าจะเป็นโปรแกรม Emu อะไรสักอย่างที่ใช้เล่น ถ้ามีโปรแกรมอะไรแนะนำก็แนะนำได้นะครับ เพราะว่าอันนี้ผมเล่นผ่านตัวเกมที่โหลดมา ซึ่ง มันไม่ยอมอัปเดตแล้วด้วยครับ มันอัปเดตของมันนิดหน่อยครับ แต่ว่าฟังก์ชันแปลภาษาผมใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ซึ่งทีมของเขาใช้ง่ายๆ เดี๋ยวผมจะแถมให้เล็กน้อยแล้วกัน โดยปูกระบี่เห็นอย่างนี้นะครับ ขอ เช็คกระดูกด้วยแล้วกันว่าเขาใส่อะไรบ้างถอดอะไรบ้างนะครับเผื่อแบบอยากตามจริงๆ นี่ชุดเทพ เพราะบางทีมันมีบางอันที่แอนิเมชันมันมีอยู่ ปักเซียวไป อาอิน แล้วก็ปักเป้านะครับ ปักเป้านี่สำคัญนะ เพราะว่าเอามาโยกหลบไม่ให้ ในมันจะมีเวฟหนึ่งเห็นไหมที่ว่ามีปีปีตงครับทำให้ปีปีตงไม่ตีเรา อ่ะดูครับ ว่าเขาเล่นยังไงกัน อันนี้จริงๆมัน comp เก่าเลยนะครับ comp แบบตั้งแต่คลิปก่อนก็คือเป็น meta เดิมเลย แต่ปัญหาเดียวคือทำไมเขาไวขนาดนี้ครับ นั่นคือที่สงสัย อันนี้คือที่เขาเล่นเพราะว่าเขาจะ buff ในส่วนของตัวพรเทพให้ครบนะครับ ถ้าให้ผมเดานะถ้าจะไม่ผิดมันต้องแจกพรเทพ นี่ใช่ เพราะว่าเขาเนี่ยดูง่ายๆครับเขาจะแจกพรเทพให้ไอ้ปูกระบี่ได้ออกแน่ๆครับ เพราะว่าการที่ให้ป๋อตีปกติเป็นการแจกพรเทพอย่างหนึ่งครับดูง่ายๆครับดูง่ายๆเขาจะแจกพรเทพให้ครบ เขาเลยเล่นอย่างนี้ ก็คือป๋อห้ามใช้เกตเพราะถ้าใช้เกตเนี่ยมันจะไม่เต็ม stack ไม่เข้าเงื่อนไข แจกครบเรียบร้อยครับเขาไม่น่าจะสนอะไรแล้ว เขาลูปครับชั้นนี้ผมจำได้สั่งยิง รัวๆเลยไม่ใช่สิ อันเนี้ยชั้นหลงๆเนี่ยยังไงก็ต้องห้ามสั่งยิงครับก็คือต้องตีให้ตายเริ่มยิงตอนชั้นที่11ครับ แล้วกระสุนมันจะไปหมดประมาณชั้นไอ้ ปูใบไอ้ปูพิษพอดี มันก็เล่นแบบเดียวกันนะผมก็เลยสงสัยว่า เขาต้องเล่นในโปรแกรมอะไรสักอย่างที่พิเศษแน่นอนเฉพาะชาวเวียดนามที่มีกันเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาที่ต่ำๆน้อยๆนะครับผมจะสังเกตได้อย่างเดียวคือเป็นเซิร์ฟค่อนข้างจะเป็นข้อมูลของชาวเวียดนามส่วนใหญ่มากกว่า เห็นไหมตัวนี้ก็ช้าๆเหมือนกับเราเลย ถ้าดูใน replay นะ แน่นอนครับเว็บนี้ก็ต้องโดนปอ เพราะว่าเพราะงั้นแอนิเมชัน2จุดนี้เหมือนกันครับ แต่ลูกปลายมันไวกว่านี่ผมเข้าใจ แต่ทีมไทยอ่ะคนไทยเราก็ก๊อปทีมนี้มาเหมือนกันครับใช้ทีมแบบเดียวกันแต่ทำไมไวได้ต่ำกว่า50วิไม่ได้อันนั้นคือที่สงสัยกัน แสดงว่าต้องเล่นผ่านอีมูอะไรพิเศษแน่นอนครับ อันนี้ผมพูดอาจจะดูแบบกล่าวหาแต่ว่า มันต้องมีสิ มันต้องมีอะไรที่ทำให้เขาแตกต่างไปจากเรา อันสุดท้ายครับสั่ง ปูกระบี่ปาดจบครับอันนี้ก็จบเลยเพราะปูกระบี่ออกซ้ำรัวๆ2ฮิตก็พอจริงๆแค่ตายหมดก็มันนับจบไปแล้วครับ เห็นไหมครับรูปแบบไม่ต่างกันเลยกับเราแต่ว่าทำไมถึงไป44วิได้ก็เป็นอย่างนี้แล้วกันสำหรับในคลิปนี้ ไว้ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยล่ะส่วนใครถ้าเกิดยังไม่ติดตามก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนละครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปก่อนแล้วบ๊ายบาย ทุกวันอาทิตย์นะครับมีไลน์นะครับอย่าลืมมาดูกันด้วยล่ะถ้าเกิดอยากจะถามอะไรผมก็ถามในไลน์ได้ หรือถามในคลิปนี้ก็ได้เช่นกันนะครับไม่ใช่ว่าห้ามนะครับ <laughs> เชิญตามสบายครับไปก่อนแล้วบ๊ายบาย